ล่าสุดมีการเปิดเผยต้นกำเนิดของแชงคูดเมื่อ 38 ปีก่อนกับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์และค่าหัวของแชงค์เมื่อ 12 ปีก่อนก่อนที่เขานั้นจะเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีซและก็ยังมีฉายาของเขาอีกเรียกได้ว่าข้อมูลจัดหนักจัดเต็มเลยละสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ยังอยู่กับเรื่องราวนะครับของผมแดงแชงคูดอยู่นะครับเรียกได้ว่านะครับปีนี้เนี่ยมันปีของผมแดงจริงๆเลยนะเพราะว่าเรื่องราวของเขานั้นนะครับอาจารย์โอดาก็ปล่อยมาแบบจัดหนักจัดเต็มตลอดเลยนะครับซึ่งแน่นอนนอกจากมังงะวันพีชที่มีเรื่องราวใหม่ของเขามานะครับอย่างไม่ขาดสายนะครับและล่าสุดนะครับก็มี Movie Film Red อีกแต่อันนี้นะครับมันเป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่ไปดู Movie Film Red นะครับที่ญี่ปุ่นเลยนะครับโดยจะเป็นหนังสือเล่มพิเศษนะครับจากวันพีชที่ทำเพื่อ Movie Film Red เลยนะครับซึ่งมีการเปิดเผยนะครับข้อมูลของผมแดงแชงคูดนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นก็อยากจะรู้เกี่ยวกับข้อมูลตรงนี้วันนี้ผมก็เลยมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของผมแดงแชงคูดนะครับว่าเขานั้นมาอยู่ในกลุ่มโรเจอร์ตอนไหนนะครับและนะครับค่าหัวของเขาเมื่อ 12 ปีก่อนนั้นประมาณเท่าใดกันแน่นะครับและเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้ด้วยแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็แน่นอนนะครับว่า Movie Film Red นี้นะครับก็เป็น Movie นะครับที่หลักๆแกนกลางๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของผมแดงแชงคูนนะครับก็ไม่แปลกใจอะไรเลยที่จะมีข้อมูลของเขานะครับที่อาจารย์โอดานั้นทำการปล่อยออกมาซึ่งในข้อมูลแรกเลยเนี่ยเขาก็มีการบอกแหละครับว่าแชงคูนนั้นเกิดเมื่อ 39 ปีที่แล้วอันนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรเป็นเพราะว่าเป็นข้อมูลเก่าและอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับวันนี้เราข้ามไปอย่างเร็วๆเลยแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยโดยมีการเปิดเผยแหละครับว่าเมื่อ 38 ปีที่แล้วนะครับหรือตีง่ายๆเลยตอนที่แชงอายุเพียงแค่1ขวบซึ่งวันเวลานะครับมันตรงกับเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นะครับซึ่งหากใครที่ติดตามวันพีชมาก็น่าจะพอคุ้นเคยนะเหตุการณ์ก็อดวัลเล่คืออะไรด้วยเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นั้นเป็นเหตุการณ์นะครับที่โรเจอร์ร่วมมือกับกราฟนะครับในการจัดการกลุ่มโจรสลัดที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคนะครับก็คือกลุ่มโจรสลัดร็อกในตอนนั้นนะครับซึ่งในเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่านะครับทางด้านของโรเจอร์แล้วก็ซิลเวอร์เรรี่กัปตันและรองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ได้ไปพบหีบสมบัติกล่องหนึ่งนะครับซึ่งในหีบสมบัติกล่องนั้นเนี่ยแหมทุกคนก็ต้องคาดคิดใช่ไหมจะเป็นสมบัติวันพีชหรือเปล่าเป็นพลังผลปีศาจแปลกๆหรือเปล่าหรือเป็นนาฬิกายืมเพื่อนหรือเปล่าแต่สรุปไม่ใช่นะครับเมื่อเปิดมาเจอนะครับเป็นแชงนะครับอยู่ในกล่องสมบัตินั้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับนั่นมันก็คือจุดเริ่มต้นไงในการที่แชงนั้นนะครับมาเป็นเด็กฝึกหัดนะครับของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับก็นับตั้งแต่วันนั้นเลยอายุ1ขวบนะครับเรียกได้ว่าจับพลัดจับผลูแล้วกันเจอเด็กในกล่องสมบัตินะครับด้วยความที่ว่ากลุ่มโรเจอร์ก็คนดีเนาะจะทิ้งเด็กไปก็กระไรอยู่เลยเก็บแชงมาเลี้ยงนะครับในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่โอ้โหเรียกได้ว่าประเด็นนี้สำคัญและน่าสนใจม มากๆจึงทำให้นะครับก่อนหน้าเนี่ยที่เคยวิเคราะห์กันหรือเคยพูดกันแหละครับว่าหรือว่าแชงนั้นเนี่ยจะเป็นลูกของร็อกดีซีเบคหรือเปล่าเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่กาวเกินไปเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปนะครับหรือเอาง่ายๆเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าหากอาจารย์โอดานั้นจะเขียนว่าแชงเป็นลูกนะครับของร็อกดีซีเบคนะครับเพราะอยู่ดีๆไอเด็กคนนึงเด็กเพียงแค่1ขวบเท่านั้นจะไปอยู่นะครับในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ได้อย่างไรนะครับถ้าไม่ใช่ลูกชายของใครสักคนนะครับของกลุ่มโจรสลัดร็อกซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าหากแชงนั้นเป็นลูกชายนะครับของร็อกดีซีเบคจริงๆเลยเนี่ยผมเชื่อว่าอดีตลูกเรือกลุ่มโจรสลัดร็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กมัมหนวดขาวนะครับหรือแม้กระทั่งไคโดก็คงจะรู้แหละครับว่าแชงนั้นเป็นใครนะครับหรือถ้าแชงนั้นไม่ใช่ลูกชายนะครับของร็อกดีซีเบคนะครับก็ยังมีโอกาสนะที่แชงนะครับจะเป็นลูกของใครสักคนของเผ่ามังกรฟ้าเพราะอย่าลืมว่าก็อดวัลเล่สมัยก่อนเลยนะครับมันเป็นสถานที่อยู่นะครับของเผ่ามังกรฟ้ามาก่อนซึ่งหากจะพลัดจะผลูนะครับแชงเป็นลูกชายของเผ่ามังกรฟ้าก็ยังสามารถเป็นได้นะครับแต่ได้ผมให้น้ำหนักเนี่ยผมให้น้ำหนักไปทางร็อกดีซีเบคมากกว่านะครับเพราะว่าโอ้โหถ้าเองเป็นลูกของเผ่ามังกรฟ้าจริงๆจะถูกทิ้งๆขว้างๆนะครับอยู่ในกล่องสมบัติเนี่ยก็ใช่เรื่องใช่ไหมนะครับก็เลยทำให้นะครับก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่นะครับการที่อาจารย์โอดาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้มานะครับมันต้องมีนัยยะที่สำคัญนะครับหรือเป็นสิ่งที่สำคัญแน่นอนเพราะถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญเลยนะกับการที่แชงนั้นนะครับถูกเก็บมาเลี้ยงนะครับตอน1ขวบณสถานที่นะครับที่เกิดเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นะครับสถานที่ในตำนานของเรื่องวันพีซไปแล้วมาต่อที่ข้อมูลต่อไปนะครับมีการเปิดเผยว่าเมื่อ 12 ปีก่อนนะครับค่าหัวของแชงนั้นเท่าใดกันแน่นะครับซึ่งเมื่อ 12 ปีก่อนค่าหัวของผมแดงแชงคูนั้นอยู่ที่ 1,000 กับอีก 4 ล้านเบรีนะครับซึ่งใครจำกันได้นะครับเมื่อ 12 ปีก่อนนั้นก็คือจะเป็นเหตุการณ์นะครับหรือว่าช่วงระยะเวลานะครับที่แชงนั้นอยู่ที่หมู่บ้านฟูซานะครับหรือว่าหมู่บ้านของลูฟี่คือช่วงเหตุการณ์ที่พี่แกนั้นเสียแขนนะครับให้ปางับแขนไปนั่นแหละซึ่งในตอนนั้นนะครับแชงเนี่ยยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีชนะเพราะว่าแชงนั้นเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีชเนี่ยเมื่อ 6 ปีก่อนหากย้อนไป 12 ปีก่อนยังยืนยันได้เลยแหละครับว่าแชงในตอนนั้นยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิโดยในตอนนั้นนะครับแชงนั้นยังมีฉายาแล้วกันนะครับหรือถูกขนานนามว่าเป็นผู้พิฆาตนะครับผู้ใช้ฮาคิสังเกตเชื่อว่าหลายคนคงงงใช่ไหมเฮ้ยแชงมันเด่นเรื่องฮาคิราชันไม่ใช่หรอทำไมถูกขนานนามว่าเป็นผู้พิฆาตฮาคิสังเกตก็เป็นเพราะว่าพี่แกนั้นนะครับเป็นคนที่แกร่งเรื่องฮาคิทุกรูปแบบใช่ไหมจึงทำให้นะครับแชงนั้นเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่จะไม่ยอมให้ศัตรูนั้นมองเห็นอนาคตในการต่อสู้กับตนเองเด็ดขาดคือ feel แบบว่าถ้าต่อสู้กับคาตาคุริอย่างเงี้ยคาตาคุริถ้าจะมามองเห็นอนาคตของแชงนั้นแชงไม่ยอมนะครับก็จะใช้ฮาคิสังเกตนะครับในการมองเห็นอนาคตของตนเองที่เหนือกว่าศัตรูนะครับก็ feel ว่าล้ำหน้ามากยิ่งกว่านะครับจึงทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถคาดเดานะครับการต่อสู้ของแชงได้น่าจะเป็น feel ประมาณนั้นนะครับและอีกสิ่งหนึ่งเลยแชงคูดนั้นนะครับก็ใช้ดาบของตนเองนะครับโดยดาบของเขานั้นนะครับจะมีเพลิงไหม้นะครับในการต่อสู้ ซึ่งไอ้เพลิงไหม้นี้นะครับก็ใช้ฟาดฟันศัตรูนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าดีกรีของแชงค์ไม่ธรรมดาเลยนะดีกรีนะครับเรื่องฮาคิกรอเนี่ยก็ว่าเทพแล้วฮาคิราชันนะครับที่เราได้เห็นแหละฮาคิราชันบลูทูธของพี่แก ที่สามารถโจมตีศัตรูนะครับจากระยะไกลได้และล่าสุดนะครับยังสามารถใช้ฮาคิสังเกตได้ทรงพลังมองเห็นอนาคตอีกนะครับโอ้โหอยากเห็นเลยแชงค์นะครับในรูปแบบการใช้ฮาคิทุกรูปแบบว่าฮาคิของพี่แกนั้นนะครับจะเหนือการคาดหมายมากแค่ไหนนะครับด้วยความที่ว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้ใช้พลังผลปีศาจด้วย ยิ่งทำให้นะครับเรื่องการใช้ฮาคิของพี่แกนั้นต้องโดดเด่นเหลือเกินเลยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดนะครับเกี่ยวกับผมแดงแชงคูที่มีการอัปเดตมานะครับจริงๆแล้วมันยังมีเกี่ยวกับข้อมูลลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดงด้วยนะครับแต่ละคนนั้นมีหน้าที่อะไรแต่ละคนนั้นนะครับมีอะไรที่สำคัญกันบ้างเดี๋ยวทำคลิปให้แน่นอนนะครับในวันพรุ่งนี้อันเนี้ยขอจัดหนักจัดเต็มนะครับของประเด็นแชงคูดก่อนละกันนะครับเพราะว่าประเด็นนี้สำคัญนะครับเชื่อว่าหลายคนนั้นอยากจะรู้เป็นการกระตุกต่อมละกันในการอยากจะไปดูวันพีชฟิล์มเรดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับและเพื่อนๆมีความเห็นยังไงได้ไปจองตั๋วหนังหรือยังนะครับรอบทรงรอบสื่อนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งหากใครไปดูรอบสื่อนะครับและเจอผมก็สามารถทักทายได้เลยนะครับก็สามารถทักได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับแต่อาจจะไปสายหน่อยนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรและเพื่อนๆนะครับมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ในเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปถามตอบด้วยนะครับในคลิปวันพีชในตอนหน้าก็ทุกคนนั้นนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดยังไงคิดว่าแชงนั้นเป็นลูกของใครกันแน่คิดว่าพลังของแชงนั้นมันแกร่งระดับไหนนะครับก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลยละกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ